นานทีพวกเราจึงได้ มาพักมาปฏิบัติธรรม หรือมานอนพักในวัด ด้วยด้วยความเสียสละของพวกเรา ที่ออกมาจากบ้านจากเรือน ออกมา ใครใคร อยู่ที่ไหนก็ติดถิ่นติดฐานติดบ้านตัวเองทั้งนั้นทั้งนั้นแหละ ยิ่งผู้สูงอายุกว่ากว่าที่จะออกจากบ้านได้แต่ละครั้ง ต้องคิดแล้วคิดอีก เพราะผู้สูงอายุโดยมาก ติดที่อยู่อาศัย เพราะเคยชินกับสถานที่ ตัวเองอยู่ที่ไหนอย่างไรรู้จัก พอมาเปลี่ยนสถานที่เนี่ยความอึดอัดมีอยู่ในใจ แต่ถึงยังไงพวกเราก็ได้เสียสละตัดความสุขอันนั้นออก มาเพื่อบำเพ็ญ กุศลคือทานศีลภาวนา ที่เรามองแล้วว่า จะเป็นประโยชน์ สำหรับตัวของเราอย่างมาก ที่ได้มาบำเพ็ญกุศล ในครั้งนี้ ทำบุญ ในวัดวาศาสนาเพื่ออุทิศส่วนกุศลถึง เปตญาติทั้งหลายพร้อมกันก็เป็นวัน ครบรอบวันมรณภาพของคุณแม่ ชีแก้วเสียงล้ำอย่างที่พวกเราได้อ่านประวัตินั่นแหละ ตอนนี้ไป หลวงพ่อจะเป็นผู้นำในการให้ศีล อันดับแรกหลวงพ่อจะว่าจะนำกล่าวว่านะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น คือนอบน้อมพระพุทธเจ้าซะก่อนก่อนที่พวกเราจะรับจะสมาทานศีล จากนั้นพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะเป็นที่พึ่งดุติยัมปิข้าพเจ้าขอถึงครั้งที่สอง พุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิข้าพเจ้าขอถึงครั้งที่สามพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิ คือเรากล่าวยืนยันถึงสามครั้งว่าข้าพเจ้ายึดพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะเป็นที่พึ่ง จากนั้นก็กล่าวรับ สมาทานศีลเป็นข้อข้อ ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิข้าพเจ้าจะงดเว้นในการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตทุกตัวตั้งแต่มดดำมดแดงรินยุง จนถึงสัตว์ใหญ่ ข้าพเจ้าจะงดในการฆ่าสัตว์ในวันนี้ อทินนาทานข้าพเจ้าจะงดในการขโมยสิ่งของ ของคนอื่นเขา ข้อที่สามกาเมสุมิจฉาจารข้าพเจ้าจะงดเว้นในการประพฤติผิดในกาม ลูกสามีภรรยา ของใครเราจะสงบ เอ่อ เคารพสิทธิ์ของเขา มุสาข้าพเจ้าจะไม่ โกหก จะรักษาศีล จะไม่โกหกแก่ใครๆทั้งหมด สุราข้าพเจ้าจะไม่ดื่มสุราและเมลัยเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท อันนี้คือศีลห้าที่พวกเราจะรับ ต่อไปภาย ข้างหน้านี่เร็วๆนี้นะ นี่คือคือศีลห้าถ้า ศีลห้ามีอยู่กับทุกคน ข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์ก็จะไม่มี ที่มันหนาแน่นขึ้นมาทุกวันทุกวันเพราะคนขาดศีลห้านี่เอง เพราะฉะนั้นศีลห้านะไม่ถ้ามองไปแล้วไม่ใช่ของเล็กน้อยไม่ใช่ของ เอ่อ ที่ว่าไม่เกิดประโยชน์หรือว่าของที่ ไร้สาระไร้ประโยชน์ที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้ มีแต่คน ไร้สาระไร้ประโยชน์คนอธรรมคนไม่มีธรรมในใจเท่านั้น จึงคิดว่าศีลห้าเนี่ยเป็นของไร้ค่าไร้ประโยชน์ แต่ผู้หวังคุณงามความดีผู้หวังความสงบสุขร่มเย็นเป็นสุข ต่อชุมชนประเทศชาติต่อโลกแล้วเรื่องศีลห้านั้นไม่ใช่ของเล็กน้อยเป็นของที่ใหญ่มากที่พระพุทธเจ้าบัญญัติ ไว้ให้พวกเราชาวพุทธ ที่ ได้ปฏิบัติประพฤติปฏิบัติจะร่มเย็นเป็นสุข อยู่ในสถานที่ใด ถ้ามีศีลห้าอยู่ในอยู่ในยุคใด สมัยใดยุคนั้นแลสมัยนั้นแลจะมีความร่มเย็นเป็นสุข ถ้าว่าศีลห้าขาดจากโลกมากในยุคใด ยุคนั้นแลจะเป็นจะมีความเดือดร้อนวุ่นวายที่สุด สรุปแล้วก็คือยุคใด ธรรมมีคนมีธรรมในจิตใจยุคนั้น โลกมีความร่มเย็นเป็นสุขถ้ายุคใดเป็นอธรรมเกิดขึ้นมาในโลกมาก ยุคนั้นจะเดือดร้อนวุ่นวายที่สุด เพราะนั้นศีลห้าของพระพุทธเจ้านี่คือธรรม ถ้าพวกพวกเราทุกคนมีธรรมมีศีลธรรมอยู่ในประจำใจแล้ว พวก โลกทั้งโลกจะจะก็จะมีความร่มเย็นผาสุกแต่ถึงยังไง เราอยากจะให้โลกทั้งโลก เขามีความร่มเย็นผาสุกนั้นมันยาก เพราะนั้น พวกเราจึงนับจากเราไป ไม่จับไม่ไม่ได้นับจากคนอื่นคนนั้นน่าจะทำความดีคนนั้นน่าจะทำควรจะมีศีลห้า คนนั้นน่าจะมีศีล มีศีลธรรม เราไม่ว่าอย่างนั้นเราต้องบอกจากเราอ่ะ ข้าพเจ้าต้องมีคุณธรรม ข้าพเจ้าต้องมีศีลธรรม ข้าพเจ้าต้องมีศีลห้า คือนับหนึ่งจากเรา ให้พวกเรานับหนึ่งจากเราไปทุกคนต่างคนก็ตับต่างนับหนึ่งจากเรา หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองสองบวกสองเป็นสี่ไล่ไปเรื่อยไปเลย แต่ถ้าว่าเราคิดอยากจะให้คนนั้น รักษาศีลคนนั้นควรจะมีคุณธรรม มันยาก เพราะมันเราไปคิดคนอื่นเพราะนั้นเราต้องคิดตัวของเรา นั่นแหละ ในวันนี้ของพวกเราได้มาสู่วัดวาศาสนา จึงได้ทำตัวของเรา เป็นคนหนึ่ง นับหนึ่งจากเรา เป็นผู้มีศีลในวันนี้นะ ตอนนี้ไปหลวงพ่อจะเป็นผู้นำ ในการสมาทานศีล นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตาติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตาติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตาติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
สรณคมานังนิธิตัง
อามังพันเต
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิก ขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภกสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทาเย เอาต่อนนี้ไป หลวงพ่อจะ พูดสัมโมนิยกถา พวกเรา นานที จะได้มาพบมาเจอกันอย่างนี้ เป็นโอกาสหรือหาเวลา ได้ยาก ที่จะได้มาพบมาเจอกันมากอย่างนี้ เพราะวันนี้ก็เป็นวันสำคัญ ยิ่ง วันหนึ่ง เป็นวันครบรอบ วันมรณภาพของคุณแม่ชีแก้วเสียงล้ำ ที่จังหวัดมุกดาหาร แต่ที่หลวงพ่อ ได้นำมาจัด รำลึกถึงองค์คุณแม่ชีแก้ว ที่วัดหลวงพ่อ เพราะว่าถ้าจะไปจัดที่นู่น ไม่สะดวก เพราะการจัดงานแต่ละครั้ง ต้องมี อุปกรณ์หลายๆอย่าง ตลอดถึงผู้คนที่เกี่ยวข้อง เพราะนั้นหลวงพ่อจึง จัด ที่วัดหลวงพ่อเพื่อเป็นความรำลึกถึง คุณแม่ และก็พร้อมกัน ก็ได้จัด เพื่อเป็นการอุทิศส่วนกุศลถึง ผู้มีพระคุณสำหรับพวกเราทุกๆท่านด้วย อย่างหลวงพ่อเองในวันพรุ่งนี้หลวงพ่อก็เตรียมเพื่อจะอุทิศส่วนกุศลถึงโยมพ่อโยมแม่ หรือวงศาคณาญาติของหลวงพ่อเช่นเดียวกัน และกับพวกเราทุกๆท่านที่มาร่วม งานในวันนี้ วันพรุ่งนี้พวกเราทำบุญ พระสงฆ์ที่มาร่วม งานที่หลวงพ่อนิมนต์มาและไม่ได้นิมนต์มาท่านมาด้วยน้ำจิตน้ำใจ ก็คงจะมีครูบาอาจารย์ มากท่านอยู่เหมือนกัน แต่พวกเราขณะที่ เราใส่บาตร หรือพระสงฆ์อนุโมทนาให้พร พวกเราทุกๆท่านมีพ่อมีแม่มีปู่ย่าตายายมีวงศาคณาญาติ พวกเราก็ประมวลมาทำบุญอุทิศส่วนกุศล ในวันพรุ่งนี้พร้อมๆกันไปเลย ในเมื่อพวกเราทำบุญ ถวายภัตตาหารในพระสงฆ์ เมื่อพระสงฆ์อนุโมทนาพวกเราอุทิศส่วนกุศล ในเมื่อเราอุทิศส่วนกุศลแล้วบุญกุศลที่เราอุทิศนั้น เป็นของใครของเรา เข้าคลังใครของเข้าคลังเราเข้าคอกใครคอกเราว่างั้นเถอะ เข้าบัญชีใครใครเข้าบัญชีเรา เวลาเราจะทำบุญอุทิศเหมือนกับเราหาเงินเข้าบัญชีแต่ละบัญชีของเขาเราจะยื่นให้แก่ใคร ให้แก่วงศาคณาญาติพ่อแม่ของเราท่านเหล่านั้นก็ได้รับส่วนบุญส่วนกุศล ถ้าหากวิสัยที่จะได้รับ เว้นเสียแต่วิสัยที่ไม่ได้รับจะไม่ได้รับมันมี เหมือนกับเราอยู่นอกไปรษณีย์นอกเขตจ่าย ถึงเขาส่งไปรษณีย์ไปเราก็ไม่ได้รับเพราะเราอยู่นอกเขตจ่าย อันนี้ก็เหมือนกันถ้าหากว่าญาติพี่น้องของพวกเรา ไม่ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลก็คือเปตาญาติหรือญาติพี่น้องดวงวิญญาณของพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเราอยู่นอกเขตจ่าย นอกเขตจ่ายนั่นคืออะไร ถ้าเกิดเป็นมนุษย์ บุญกุศลก็ไม่ถึงเพราะท่านเป็นอยู่แบบมนุษย์แล้ว อาหารการบริโภคทุกอย่างเหมือนมนุษย์ ถ้าไปสู่สวรรค์ ท่านก็เป็นเทวดา ก็ไม่ถึงเพราะการเป็นอยู่ของท่านแบบเทวดามีพร้อมที่จะ อยู่แบบเทวดา ถ้าไปตกนรก ก็ส่งไม่ถึง ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ส่งไม่ถึง เพราะชีวิตของเขาอยู่แบบสัตว์เดรัจฉานอยู่แล้ว ที่จะได้รับส่วนกุศลที่พวกเราอุทิศส่วนกุศลนั่นคือเป็นเปรตญาติเปรตอสุรกายเปรตวิสัย ถ้าหากว่าเมื่อท่านไปตกนรกมาหรือไปสู่สวรรค์มา เมื่อออกมาจากสวรรค์แล้วตกลงมาในพื้น มนุษย์ บุญก็ไม่มากบาปก็ไม่มากเลยไม่สามารถที่จะส่งไปเกิดได้อีก ก็เป็นวิญญาณที่เลื่อนลอยเป็นวิญญาณที่ เวลาญาติพี่น้องทำบุญแต่ละครั้งดวงวิญญาณเหล่านั้นก็ต้องวิ่งไปดูว่าญาติพี่น้องจะอุทิศส่วนกุศลให้ไหม เหมือนกับญาติพี่น้องไปทำมาค้าขาย จบลงมาแล้วเขาจะแบ่งเงินให้เราไหมอย่างนี้ลักษณะอย่างนั้นน่ะ เปตญาติทั้งหลายก็จะวิ่งเข้ามา ว่าญาติพี่น้องจะอุทิศส่วนกุศลให้เราหรือเปล่าในการทำบุญในครั้งนี้ เพราะฉะนั้นเวลาเราทำบุญทุกครั้ง ที่เราไปทำบุญในสถานที่ต่างๆเมื่อทำบุญจบลงแล้วให้พวกเราน้อมระลึกถึง อุทิศส่วนกุศลถึงเปตญาติคือพ่อแม่ปู่ย่าตายายถ้าหากว่าท่านเหล่านั้นยังติดขัดติดข้องอยู่ในภพภูมิที่พอจะมารับส่วนบุญส่วนกุศลได้ ก็ให้มารับส่วนบุญส่วนกุศลจากพวกเรา อันนี้คือเป็นการอุทิศส่วนกุศล ที่จะมีในวันพรุ่งนี้ แต่ยกคุณแม่ชีแก้วเป็นประเด็นหลัก แต่สำหรับคุณแม่เองหลวงพ่อไม่ได้คิดอะไรมากเพราะท่านภาวนาจนถึงที่สุดของท่านกระดูกของท่านก็เห็นเป็นพระธาตุให้พวกเราได้เห็นอยู่ เพราะนั้นดวงวิญญาณของท่านไม่ต้องพูดถึงว่าท่านจะไปอยู่ในณสถานที่แห่งใด ถ้าเป็นลักษณะอย่างนั้นท่านก็ยืนยันว่า ท่านหลุดพ้นจากกิเลสไม่มาเกิด แก่เจ็บตายเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารเป็นอนันตการไปแล้ว แต่ยกประเด็นหลักท่านขึ้นมาก็คือเพื่อรำลึกถึงพระคุณของท่าน ที่ท่านได้ ทำคุณงามความดีเอาไว้ เหมือนกับเรา ระลึกถึงวันวิสาขบูชาอย่างนั้นแหละ เราทำไมจึง ได้ทำวันวิสาขบูชาพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้วทำไมเราจึงทำ ที่เราทำอย่างนั้นก็เพื่อ บูชาพระคุณของพระพุทธเจ้าที่ท่านมีบุญคุณต่อโลก ที่เราระลึกถึงหรือว่านำของคุณแม่ชีแก้วมาอย่างที่หลวงพ่อพูดนี่ก็คือรำลึกถึง พระคุณของท่าน ที่ท่านได้ สั่งสมคุณงามความดีได้มีเมตตาต่อ ลูกหลานญาติพี่น้อง มาเป็นระยะเวลายาวนานจนมาถึงอายุถึงเก้าสิบหกปีท่านจึงได้ละสังขาร ก่อนหน้านั้นท่านก็ได้เมตตาสั่งสอนลูกหลานพอสมควรผู้ที่ไปเกี่ยวข้องได้กราบได้ไหว้ท่าน เพราะนั้น ในวันพรุ่งนี้เป็นวันละสังขารของคุณแม่ จึงยกเป็นประเด็นหลัก จากนั้นพวกเราก็น้อมจิตอุทิศส่วนกุศลถึง พี่น้อง ลูกหลานของใครของเรา ตลอดถึงผู้ที่มาร่วมสร้างวัดของหลวงพ่อ ที่ได้ล้มหายตายจากไปก็มีมากมายมีทั้งพระมีทั้งญาติโยม เพราะไปตามอายุสังขารเจ็บไข้ได้ป่วยก็มี เฒ่าแก่ชราล่วงลับดับขันไปก็มี เพราะนั้นปีหนึ่งก็น่าจะมีสักครั้งหนึ่ง พวกพวกท่านเหล่านั้น ก็ได้ช่วยวัดวาศาสนา ได้ออกทุนทรัพย์ได้ออกกำลังกายกำลังทรัพย์ เพื่อสร้างเสนาสนะสงฆ์ ให้เกิดขึ้นในวัดของพวกเราพวกเราก็ได้สะดวกสบายเพราะทุนทรัพย์ หรือกำลังกายท่านเหล่านั้น เพราะนั้น ปีหนึ่งพวกเราก็ควรจะอุทิศส่วนกุศล ทางว่าท่านเหล่านั้นยังติดขัดติดข้อง ยังไปไหนไม่ได้ คือยังไม่มีทุนที่จะเดินทางไปได้ พวกเราก็อุทิศส่วนกุศลให้ท่านเหล่านั้น อันนี้คือความหมาย ที่จะทำบุญอุทิศส่วนกุศลในวันพรุ่งนี้ เพราะนั้นพวกเราทุกๆท่านที่มาร่วมทำบุญ อย่างวันพรุ่งนี้ก็ให้น้อมจิตอย่างที่หลวงพ่อได้กล่าวอธิบายให้พวกเรารับรู้รับทราบ เพราะพวกเราเกิดมาในภพนี้ชาตินี้เหมือนกับชาติก่อนก็เหมือนกัน ต้องมีวงศาคณาญาติต้องมีพ่อมีแม่ มีปู่ย่าตายาย แต่ท่านเหล่านั้น ยังตกทุกข์ได้ยากอยู่พวกเราเกิดมา ในภพนี้ชาตินี้ได้พบพระพุทธศาสนา ได้มาพบแล้วก็ได้ทำบุญกับพระสงฆ์ ในพระพุทธศาสนา จากนั้นก็พวกเราก็ควรจะน้อมจิตอุทิศส่วนกุศล ถึงดวงวิญญาณท่านเหล่านั้นด้วยนะ อันนี้ก็คือความหมายที่พวกเราจะทำบุญอุทิศวันพรุ่งนี้นะ